ฮัลโหล ฮัลโหล เขียวหวานชาแนล ขอเชิญรับชมวิดีโอใหม่ ๆ ได้แล้วจ้า
วันนี้นะคะเราก็จะมาบวงสรวงใหญ่นะคะ ใหญ่ไหมไม่รู้งานเล็กๆ แต่ว่าเครื่องบวงสรวงใหญ่มาก เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
มีใครร่วมพิธีบ้าง
มี พี่ลาล่า แล้วก็มีลาดา มีต้นข้าว แล้วก็มีธัญญานะคะ แล้วก็อาจารย์สุบิน เป็นเกียรติมากๆ วันนี้เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์เจิมทองด้วย